สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันนิดหนึ่งนะครับ เรื่องเพลงที่อุ๋งอิ๋งร้อง นะครับ ที่บางคนออกมาพูดเปรียบเทียบ อุ๋งอิ๋งกับน้องอีกคนหนึ่ง แล้วรุ่นพี่รุ่นใหญ่นะครับ ไอ้รุ่นพี่นะไม่เท่าไหร่ไปเปรียบเทียบกับรุ่นน้องอีกคนหนึ่งนะครับ สำหรับผมในฐานะ FC นะครับ ไม่ต้องเยอะ นะครับ อย่าเยอะอย่าเยอะนะครับ อุ๋งอิ๋งเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ดีแล้ว นะครับ เต้นนิดๆหน่อยๆภาษากาย ไม่ต้องแรง FC ทุกท่าน เขาติดตามอุ๋งอิ๋งเพราะความน่ารักและเอ็นดูน้องเขา ไม่ใช่ต้องให้อุ๋งอิ๋งมาภาษากายแรงขนาดไหนนะครับ นะครับภาษากายไม่ต้องเต้นแรง เต้นนิดๆหน่อยๆเราก็ภูมิใจแหละ อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กในสายตาของเรานะครับแล้วก็ยังตัวเล็กนะครับตัวกระเปียกหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องไป เต้น แบบภาษากายแล้วแรงแบบนั้นนะครับ เราก็เอาพอเหมาะพองาม นะครับพอเหมาะพองามพอ ไม่ต้องไป ขนาดรุ่นพี่เขา นะครับ เรา ติดตามเพราะความรักและเอ็นดูแล้วก็อยากจะให้ character อุ๋งอิ๋งเป็นแบบนี้นะครับความน่ารักขายความน่ารัก นะครับ ไม่ต้องเยอะมากการเต้นการอะไรเอาพอ งามพอสวยพองามนะครับ หลายคนนักร้องที่เขาร้องกันเพลง เพราะๆนะครับ เขาไม่ต้องเต้นมากเต้นอะไรอ่ะ เขาก็โด่งดังได้นะครับเขาก็โด่งดังได้ หลายหลายคนเลยนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับไม่จำเป็นเลย นะครับ ที่ FC ออกมานี่ออกมาพูดกันหลายหลายคน เพราะเขาเห็นแล้ว ว่าอุ๋งอิ๋งลุคเนี้ยมันดีแล้วการเต้นการร้องการรำประมาณนี้มันก็ชื่นใจของ FC ทุกคน ขอให้อุ๋งอิ๋งปฏิบัติตัวแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายแค่นั้นแหละ FC ทุกคนไม่ได้ขออะไรมากมาย ไม่ต้องภาษากาย เต้นแบบ อย่างที่เขาคิดอะไม่ต้องเลยนะครับไม่ต้องเลย ก็บอกเขาว่า ใช่ไหมครับ FC บอกว่าอย่าเยอะอย่าเยอะบอกเขาว่าอย่าเยอะ <laughs> นะเราไม่ต้องไปขนาดนั้นนะครับเราดูเราติดตามเพราะความเอ็นดูความน่ารักของอุ๋งอิ๋ง นะครับ เออ เราไม่ได้มีสมองส่วนไหนที่ไปคิดอะไรต่ออะไรแบบนั้น นะครับ เราติดตามเราดู การกระทำของอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ต้นมาจนถึงบัดนี้นะครับการวางตัวการพูดการจาหรือการสัมผัสกับFC ทุกๆท่านที่ท่านสัมผัสกับอุ๋งอิ๋งแล้วท่านก็เกิด ความรักและเอ็นดูอุ๋งอิ๋งนั่นมันเป็นอย่างนั้นแล้วทุกคนก็รู้ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบไหนนะครับ อุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบไหน เราพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนไปสัมผัสไปเห็นไปอะไรเนี่ยโอ้โห กลับเป็นห่วงน้องเขาอีกนะครับ กลับเป็นห่วงน้องเขาอีก นะครับแสดงหามรุ่งหามค่ำ นะครับเวลาก็ไม่พักผ่อนก็น้อย แถมยังตากแดดตากลมตากฝนนะครับบางงานก็โดนฝนโดนอะไร ทุกคนเขาก็เป็นห่วงน้อง นะครับเป็นห่วงน้อง บางคนยังว่าอีกน้องเสียงไม่ดีไม่ค่อยสบายน้องก็บอกแล้วเสียงไม่ดีแล้วบอกว่าเสียงเลืองเสียงไหลเสียงไหลแล้วกาไอ้โกยเงินล้านกันทุกที่นะครับ <laughs> เจ้าภาพนี่ยิ้มแก้มปริกันทุกที่นะครับ อย่างวันก่อนผมไปดูสายห้าคนก็แน่น คนเต็มหมดแล้วก็ได้พูดได้คุยกับ FC ทุกคนไอ้ที่มานั่ง กันนั่นน่ะ ผมออกมากินก๋วยเตี๋ยวอะมานั่งคุยกันแล้วขนาดข้างในนะโอ้โห ทุกคนประทับใจระบบแสงสีเสียงนะครับโอ้โห ได้ยินเสียงเพลงนี่มัน เกิดการกระตุ้นอารมณ์ปลดปล่อยทุกคนปลดปล่อยนะครับ ความเครียดความอะไรเขาปลดปล่อยเวลาอยู่หน้าเวทีมันคึกคืนนะครับถ้าใครไปสัมผัสหน้าเวทีนี่โอ้โห มันคึกคืนมันเล้าใจนะครับทั้งเสียง ลำโพงออกมาแล้ว ไฟแสงสีเสียงนี่โอ้พึบพับพึบพับ แล้วประกอบด้วยหางเครื่องแต่ละชุดละชุดนี่โอ้โหอลังการจริงๆนะครับอลังการจริงๆทุกคนก็เห็นเวลาไปดูไปอะไรนี่โอ้ประทับใจ นะครับแล้วก็เราเห็นอุ๋งอิ๋งแบบเนี้ยนะครับ เต้นพองามโยกย้ายนิดหน่อย แค่นี้แหละนะครับไม่ต้องไปแรงไม่ต้องไปเต้นแรงนะครับ นะเราดูความน่ารัก ของน้องเขา นะครับแล้วคุณไปสัมผัสอุ๋งอิ๋งนี่โอ้โห นอบน้อมนำตนจริงๆไม่มีอะไรเลยนะครับเหมือนลูกหลานเราจริงๆเลยถ้าไปสัมผัสโอ้ย มันเหมือนพื้นบ้านเรา วิ่งเล่นอะไรแบบนี้ก็ตัวกระเปียกหนึ่งนั่นน่ะเห็นไหมเขาขอถ่ายเลิงถ่ายรูปอะไรก็ นั่น ให้ถ่ายยกมือขอบคุณเขาอะไรเขานั่นมันเป็นกิริยามารยาทแบบนี้ที่ส่งเสริมนะครับ แบบนี้สมควรเอาไปพูดนะครับการสัมผัส เห็นน้องเขาแบบนี้ไป เอาไปพูดนะครับส่งเสริมว่านี่น้องเขาเป็นแบบนี้นะนิสัยแบบนี้นะ ต้องเอาไปพูดแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเอาไปพูดในการที่ว่าโอ้เต้นยังไม่ถึงยังไม่อะไรแบบนั้นโอ้โห มันเหมือนว่าเราคิดยังไงนะครับเอาไปพูดแบบนั้นนะเขาคิดยังไง นะครับ จะให้เต้นแบบไหน จะให้เต้นแบบไหน เต้นแบบน้องอีกคนนะเหรอฮะ เต้นแบบน้องอีกคนเนี่ยเหรอ บางคนเขาก็ ออกมาติเลยแหละ ถ้าจะไปให้เต้นแบบนั้น นะครับเอาพองามพอ เราดูนิสัยใจคอคนนักร้องอ่ะ นักร้องดีอ่ะเขาอยู่ได้นานนะครับอยู่ได้นาน นิสัยดี เป็นกันเอง เหมือนลูกหลานเราอ่ะเห็นไหมเหมือนลูกหลานเรา ชี้แนะได้ก็ไม่ได้ว่าการชี้แนะการติติงอะไรมาบอกมาแล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบ เหมือนไปเปรียบเทียบกันแล้วก็เหมือนเราเอาไป เชิดชูอีกคนเหยียบย่ำอีกคนเอาไปเปรียบเทียบแล้วมันแบบเป็นแบบนั้น แต่จะคิดแบบนั้นหรือไม่คิดแต่บางคนเขาคิดนะครับ บางคนเขาคิดว่าคนนู้นดีกว่าคนนี้ไม่ดี บางคนเขาคิดก็เราไปเปรียบเทียบแบบนั้น ใช่ไหม ในความหมายอะ ว่าน้องก็ยังไม่ถึงยังไม่อะไรแหละมันยังการเต้นการอะไรอะ ไปเปรียบเทียบแบบนั้นก็เหมือนมาเหยียบย่ำอุ๋งอิ๋งให้ต่ำลงไปแล้วก็ ยกอีกคนเชิดชูสูงขึ้นไปมันเป็นแบบนั้น ทั้งๆที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่เคยไปอะไรเลยนะครับแล้วเมื่อคืนก็ยังมีสปิริตเอาไปร้องต่อแต่ต่อไปจะร้องไม่ร้องไม่รู้ว่าเพลงนี้นะจะร้องไม่ร้องเราไม่รู้ นะครับแต่เมื่อคืนขนาดถูกเขาวิพากษ์วิจารณ์อุ๋งอิ๋งก็ยังเอาไปร้อง อุ๋งอิ๋งก็บอกอุ๋งอิ๋งชอบเพลงนี้นะครับเอาไปร้อง นะครับ ร้องใน การเป็นตัวตนของอุ๋งอิ๋งนะครับ และเราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบน้ำเซิงน้ำเสียงหรือว่าการท่าเต้นอะไรเลยนะครับ ทุกคน FC เขาต้องการความสุขสนุกสนานหน้าเวทีนะครับเขาอยากจะมาดูอุ๋งอิ๋งนะครับอยากจะเห็นตัวจริงอยากจะสัมผัสหลายๆครั้งที่มาก็ถูกใจถูกอกถูกใจก็ติดตามกันมาเรื่อยนะครับก็ติดตามเพราะอุ๋งอิ๋ง เราอยากจะให้อุ๋งอิ๋งขายความน่ารักนะครับ ความน่ารักความน่าเอ็นดูที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนน่ะที่เขามีพวงมาลัยให้ทุกๆคืน ก็เพราะความน่ารักของน้องเขานะครับเพราะความน่ารักของน้องเขา ใสซื่อเหมือนลูกหลานเรา หน้าตาบ้านๆแบบนี้แหละไม่ต้องแต่งเติมอะไรแหละ นะครับ การอยู่หน้าเวทีก็อีกอย่างหนึ่งอุ๋งอิ๋งก็เหมือนโต นะเหมือนโต อยู่หน้าเวทีสง่างาม แต่ลงจากเวทีนี่แหละนะครับทุกๆคนเขาก็ชอบเอ็นดูตอนอุ๋งอิ๋งอยู่หลังร้านเนี่ยไอ้ลงมาจากเวทีนะครับ ก็ขอฝากไปด้วยนะครับอย่าเยอะอย่าเยอะ นะครับเต้นแค่นี้พอไม่ต้องไปแรงมาก นะครับไม่ต้องไปแรงมาก เอาพอหอมปากหอมคอ พอดูมันสวยงามนะครับเด็กขนาดนี้อายุขนาดนี้เอาแค่นี้พอนะครับเอาแค่นี้ไม่ต้องไป เหยียบย่ำซ้ำเติมแล้วก็ไปเชิดชูอีกคนหนึ่ง นะครับไม่ต้องไปเชิดชูอีกคนหนึ่ง นะครับคุณจะชมยังไงคุณชมไปเลยอีกคนหนึ่งคุณไม่ต้องเอาอุ๋งอิ๋งไปเปรียบเทียบนะครับไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบ คุณคิดได้อะไรได้ นะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ดิเรก Channel ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับช่องเล็กๆครับ